สวัสดีครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาชม ฟิโลไทยครับ ไม้พันใบนะครับ ฟิโลไทย หรือเขาเรียกว่า พลูฉีกด่างนะครับ พลูฉีกด่างนะครับ อันนี้คือใบที่ยังไม่โตเต็มที่นะครับ ถ้าเต็มที่ ใบของเขาก็จะฉีกออกนะครับ ตอนนี้ยังเป็นใบเล็กๆอยู่นะครับ พอสักหน่อยนะครับ ก็จะฉีกออกนะครับ นี่ใบเล็กครับ นี่มาดูใบใหญ่ครับ ใบใหญ่สวยๆแบบนี้เลยครับ ฉีกสลับนะครับ ฝั่งตรงข้ามนะครับ ใบก็จะเป็นใบสีเขียว ลวดลายด่างขาวนะครับ สวยๆแบบนี้เลยครับ พลูฉีกนะครับ พลูฉีกด่างครับ วันนี้พาทุกท่านมาชมความสวยของไม้ใบนะครับ สีสันสวยงามนะครับ และตัวนี้ก็จะเป็นใบอ่อนครับ ที่ฉีก ยังไม่แก่เต็มที่ครับ ก็มีความมันวาวนะครับ สีสันก็ยังไม่เด่นชัดนะครับ เหมือนใบนี้ครับ ถ้าใบแก่ๆก็จะออกสีเขียวเข้มๆ เด่นชัดครับ ลวดลายเด่นชัด สวยงามครับ เขียวเข้ม แต่ถ้าเป็นใบที่ยังไม่แก่เต็มที่ก็จะเป็นลวดลายจางๆ ผิวของใบก็จะออกมันนะครับ สวยงามเลยครับ อีกใบหนึ่งครับ เริ่มแก่ความเด่นชัดของลายใบนะครับ ความด่างก็จะชัดเจนขึ้นนะครับ เขียวขาวสวยงามครับใบใหญ่ๆครับ ครับอันนี้ก็จะปลูกไว้ในบ้านนะครับ เพื่อ ไว้เป็นไม้ฟอกอากาศ ทำให้อากาศ สดชื่น เย็นสบายอากาศบริสุทธิ์ สวยงามครับลวดลายครับ นี่ก็จะเป็นใบเล็กนะครับ ที่อยู่โคนต้นครับ จะมีลวดลายอีกแบบครับ ขาวเขียว ออกมนๆนะครับ สีออกมนๆใบเล็กใบ ของก้านโคนครับ สวยงามอีกแบบครับ ธรรมชาติที่หาชม ได้ทั่วไปครับ ท่านไหนที่ชอบ ความเขียว ความสดชื่น ปลูกไว้ในบ้านนะครับ ผ่อนคลายนะครับ สบายใจ สบายอารมณ์นะครับ สดชื่น สวยงามครับ อย่าลืมหามาปลูกกันนะครับ ต้นไม้หรือพันไม้ ไม่ว่าจะเป็นไม้ประดับ หรือไม้ พืชผัก ไม้ผลไม้ยืนต้นนะครับ ปลูกได้หมดครับ ช่วยให้บ้านร่มรื่นเย็นสบาย และสำคัญนะครับ ทำให้อากาศสดชื่น อากาศบริสุทธิ์นะครับ อากาศเย็นสบายนะครับ อย่าลืมนะครับ วันนี้เอา ความสวยงามของ ฟิโรไทยนะครับ หรือพลูฉีก ใบสวยๆ ใบด่างๆ มาฝากทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ทางช่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ